สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามช่องทาง YouTube กอบกล้วยงามร้อยเอ็ดนะครับเนาะ วันนี้ก็ ออกมาเปิดแบงคอกกล้วยหอยก้อยที่เก่านี่นะครับพี่น้องป๊าด วันนี้ได้ยินข่าวว่าหอยก้อยได้ของสวยๆงามๆมาฝากพี่ฝากน้องในราคาเกษตรกรจับต้องได้ครับพี่น้องเอาสวัสดีครับหอยก้อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะพบพ้อกับหอยก้อยคือเก่าค่ะ กับเสาร์วันที่2สิงหาคมพศ2567ค่ะ
วันนี้มาเปิดแบงค์จากรายการหอยก้อยครับวันนี้
มี2รายการค่ะมื้อนี้
มีสองรายการเนาะ มีสองรายการเนาะหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
ตัวแรกแหกหมานี่ส้นสูงหลายนะครับหอยก้อยครับ
สูง 146ค่ะ
สูง146สูง146น้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
เพิ่นก็ได้รู้มาในตัวหอยก้อยนี่
ได้ลูกมา2ตัวค่ะ
อ๋อได้รู้มาสองตัว
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นผสมก็พอได้หอยก้อยไปตัวนี้
ผสมกับพ่อช้างอุดรไว้ค่ะ
เอาใบสาวอุดรมาเพิ่นในหอยก้อยเข้าไป นี่ครับผสมกับพ่อช้างอุดรน้อยก้อยนี่ครับ
นี่ค่ะ แม่นค่ะ
เพิ่นจะก็เห็นใบช้างอุดรนี่ครับ ช้างอุดร เป็นตัวนี้นะครับพี่น้องเกิดจากพ่อช้างอุทัย แม่สร้างของบัวลำพูครับพี่น้องนี่ครับของผู้กองเป็กน้องหอยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้นี่นะครับบานี้ เพิ่นเป็นข้วยสายได้พ่อจากบ่หอยก้อยครับ
สายอุทัยค่ะ
เป็นข้วยสายอุทัยปาด แม่งกระเบียหรือยังหอยก้อย
แม่กับเบียร์ค่ะ
ตานี่จักกิโลหอยก้อยนี่
10 กิโลค่ะ
ตาเต็ม10 กิโลหอยก้อยเนาะเขาตัวก้อนสอนดีเนาะตัวนี้นะครับโอ้ข้วยเป็นข้วยสายอุทัยเดียวก้อยไม่รู้ว่าจากตัวหอยก้อย
แม่นค่ะ 2 ตัวค่ะ
ปาดอันนี้ยังหอยก้อยนั่น
อันนี้ห้างเผิงไงค่ะ
ห้างเผิงไงนะครับเนาะป๊าดแข่งขาไงนะครับกล้วยสายอุทัยครับพี่น้องแข่งขาพื้นที่ไงดีเนาะหอยก้อยเนาะตัวนี้เนาะ เขานี่โตกันสอนนี่หอยก้อยตัวนี้
แม่นค่ะ
นี่ครับเดี๋ยวพายางเมืองขวนกับพี่น้อง โอ้เมืองขวนกับพี่น้องขวนกับงามหน่อยก้อยตัวนี้เนาะ ขวนงามนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับเมืองขวนกับพี่น้องนี่ครับขวนงามนะครับพี่น้องนี่ขวนหนาหน่อยก้อยนี่ขวนหนามีสองอันตัวนี้หน่อยก้อย
แม่นค่ะ
นี่ครับขวนสวงกับมีนะครับนี่ครับขวนไล่ลงมาหาสวงครับพี่น้องเบิ่งครับ ปอดกล้วยตัวนี้เป็นยังไงหอยก้อยนี่ความงามเพิ่นครับ
ตัวนี้ก็แข้งขาใหญ่ค่ะหนาเงาวดีค่ะ
เป็นกล้วยที่อ่างไง
แม่นค่ะ
หนาลึก ตัวนี้นะครับเนาะ
แข้งขาก็ใหญ่ค่ะ
ให้ว่าหลังปลาบูข้อปลาเข็งซะนะหอยก้อยเนาะ
ค่ะ
หลังปลาบูข้อปลาเข็งครับนี่ เดี๋ยวพายามเมืองไทยครับพี่น้องนี่ ปอดพี่น้องเอ้ย ไทยให้ว่าบักกันบักสมโอซะเนาะหอยก้อยเนาะ
บักสมโอค่ะ
บักหน้ามันสิน้อยๆบัดครับนี่ครับหางเป็นผัวเง่านี่คือหอยก้อยไปนะครับเอ้าดูว่าพี่หอยก้อยเข้ามานี่ เบิ่งครับเบิ่งโค้งทาผลย่างครับย่างก็พี่น้องมานี่เข้า ปอดของเงี้ยงามครับหอยก้อยมาเปิดแบงค์ครับพี่น้อง นี่ครับอยากจืดจังน้อยนะมื้อนี้ฝนตกเนาะหอยก้อยเนาะเป็นเสาร์วันที่2กันเนาะหอยก้อยนี่
แม่นค่ะ
โอ้นี่ครับเบิ่งยางพยางเรียมตัวทางนี้ครับพี่น้อง โอ้ไงงามดีครับแม่นี่ครับ อัตลักษณ์กล้วยไทยชัดเจนน้อยก้อยเนาะหลังปลาบูข้อปลาเข็งครับพี่น้องแม่บอกสำหรับใส่ใหญ่ๆเห็นบ่หอยก้อยตัวนี้
แม่นค่ะ
ส่วนสูง146บวกลบ
ค่ะ
หรือบวกเล่นบ่หอยก้อยตัวนี้
แม่นค่ะ
เอาถอยขลังจังน้อยก้อยช่วยความงามเบิ่งบันไทยเพิ่นนะเฮ้าไทยบอกสุโอตัดคือเพิ่นว่าบ่ครับ นี่แหละครับป๊าดเบิ่งครับพี่น้อง ของเงียบงามครับ บอนี่เปิดไปราคาได้หอยก้อยมานี่ครับ
เปิดไว้ราคาเกษตรกรแบ่งปันเลยค่ะเปิดไว้72,000ค่ะ
72,000 บาทเป็นมาหอยก้อยไม่ต่อรองได้มาหอยก้อยตัวนี้
ค่ะ ต่อรองได้ค่ะเพื่อถือเลขถือเบอร์ก็มาเอาไปเลี้ยงนะคะ
ผู้ใดถือเลขกูบ้านนะครับเนาะกับมาเอาไปเลี้ยงนะครับเนาะเบิ่งครับเบิ่งเขาตัวกระสอนเอาหนาพี่หอยก้อยห้องมานี่ คุณครับ หน้าเขางามครับพี่น้องตัวนี้ป๊าดลำตัวยาวครับเอาพ่นไปทาเก้าหอยก้อยมันจะงามเท่า ถึงม้วนเมืองหอยห้องคุณ จัดทางามๆให้พี่น้องว่ามี2รายการมาหอยก้อยมื้อนี้
แน่นค่ะ
ครับของใหญ่ๆงามครับพี่น้องเอ้ยใครอยากเข้ามาชมควายเข้ามาใส่หอยก้อยนี่ครับ
มาบ้านน้องบอนตำบลน้องแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเสร็จไปเมืองสวงสุวรรณค่ะ
ดึงเนื้อหนาไปอีกไม่หอยก้อยจัดทามงามไม่หอยก้อยเป็นเบิ้งนะครับนี่ นี่ครับเบิ้งของเงียบงามครับพี่น้องป๊าดมาเลยครับ คุณครับเบิ้งของเงียบงามครับพี่น้องเอ้ยอ่างหนาลึกดีครับตัวนี้เนาะ นี่ครับของเงียบงามครับพี่น้องป๊าดคมงามบ่ต้องบอกถึงน้อยก่อยเนาะ เบิ่งคลิปกันยาวๆอีกหน่อยครับพี่น้อง ป๊าดใหญ่ดีน้อยก่อยตัวนี้เนาะ สูง146น้อยก่อยตัวนี้เหมาะสำหรับผู้เอาไปเฮ็ดยังน้อยก่อย
แม่นค่ะ ไปพัฒนาเขาคอเขาฟาร์มไว้ค่ะมาของใหญ่ๆค่ะ
ผสมกับสร้างอุดรในจักมือของห้อยก้อย
ได้ยิบเก้ามือค่ะ
ได้29วันอีก10กว่ามือกับตัวทองในน้อยก้อยตัวนี้เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ครับบงความงามครับพี่น้องป๊าดงามอีหลีนะครับพี่น้องครับ เปิดไว้ที่
72,000ค่ะ
บริษัทที่สนใจโทรเข้ามาเบอร์ได้ห้อยก้อยวันนี้ครับ
0963766140ค่ะ
นี่ครับโทรเข้ามานะครับเด้อ0963766140ครับพี่น้องป๊าดของเงียบงามครับพี่น้องมึงเนี่ยครับป๊าด มากันมาเปิดแบงค์ครับวันนี้ ป๊าดถึงไงก็นี่กับไปเบิ้งอันใช้ก็ห้อยไว้
อยู่เมืองสร้างอยู่เมืองสุรินทร์ค่ะ
ไปเบิ้งสร้างอยู่เมืองสุรินทร์นะครับเนาะ นี่ครับของเงียบงามมึงพี่น้องซุ่มมึงไกลๆเลยครับพี่น้องป๊าด อยากเข้ามาชมคุยเข้ามาใส่หอยก้อยนี่
มาบ้านน้องบอนตำบลน้องแก้วอำเภอเมืองจังหวัดเลยค่ะเสร็จไปเมื่อสวงสุวรรณหลักกิโลที่13หน้าบ้านค่ะ
ครับเอาบัตรไปเบิ้ง นี่ครับแม่สร้างไงครับป๊าดไงดีครับพี่น้อง ก้มหนาก้มอ่างมาตะบอกถึงครับพี่น้อง เอาก่อนจะเรื่องแม่ที่สองจัดทามงามเบิ้งหอยก้อยห้องมานี่ ครับป๊าดใหญ่บ่ครับห้อยก้อยพวกนี้ครับ เอาไปดูแม่ที่สองตัวครับ เอาเป็นแม่ที่สองห้อยก้อยเนาะ
แม่นค่ะ
บัดนี้คือได้ใบของก็ขาวห้อยก้อยบัดนี้
อันนี้ของขาวค่ะตัวนี้
นี่ของก็ขาวนะครับแล้วแม่งบัดนี้ส่วนสูงหลายในห้อยก้อยเนี่ย
ค่ะ สูง146ค่ะ
สูง 146มันเป็นควายสายได้ห้อยก้อยนี่
ค่ะ สายอุทัยค่ะ
เคยได้รู้มาในตัวห้อยก้อย
ตัวหนึ่งค่ะ
บัดนี้ตอนนี้สถานะเพิ่นผสมก็พอได้ห้อยก้อย
ผสมกับพอไข่มุกขาวไว้ค่ะ
สถานะตอนนี้ผสมก็พอได้ห้อยก้อย
ผสมกับพอเจ้าไข่มุกขาวไว้ค่ะ
ผสมก็พอเจ้าไข่มุกขาวไว้เดี๋ยวเอาใบเจ้าไข่มุกขาวเป็นแบบนี้เนาะห้อยก้อยเนาะ นี่ครับโอ้ เจ้าไข่มุกขาวนะครับนี่ครับ ผสมได้จักมือแล้วห้อยก้อย
ผสมได้24 มือค่ะ
ผสมได้24วันแสดงว่าผ่านรอบหนึ่งแล้วห้อยก้อยนี่
ค่ะ แม่นค่ะ
ต้องเอาไปลุ้นตรวจทองนะครับแล้วส่วนสูง 146แล้วครับนี่ครับ
146ค่ะ
โอ้งามเนาะตัวนี้เนาะห้อยก้อยเนาะเป็นควาย เผือกที่บ่มีกาเล่นบ่ห้อยก้อยตัวนี้
บ่มีกาค่ะ
บ่มีกาเด้อครับพี่น้องเมืองขวนครับพี่น้องเมืองขวน กาบ่มีเลยครับพี่น้องเมืองครับ เบิ่งครับเบิ่งแข้งขาเป็นสายได้ห้อยก้อยจับบ่นี่
สายอุทัยค่ะ
เป็นกล้วยสายอุทัยกันเนาะตัวนี้นะครับเนาะเบิ่งบ่มีกาเด้อครับแต่ว่าขวนงามนะพี่น้องตัวนี้ครับขวนตกสวงดีครับนี่ครับ ขวนงามครับขวนสีกมากพี่เลยครับพี่น้องขวนงามบ่มีกะเด้อพี่น้องตัวนี้ครับเป็นกล้วยเผือกที่งามเนาะห้อยก้อยเนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
โอ้ตัวนี้งามครับตัวนี้ ครับเอาจุงว่าพี่ห้อยก้อยเฮาเบิ่งความงามเบิ่งเอาหน้าเขามาเบิ่งเฮา นี่ครับเบิ่งหน้าเขาครับ เอาผมหน้าน้องน้อยก้อยเฮาโอ้เขาตกกันสอนดีนะครับตัวนี้ นี่ครับ นี่นะครับเบิ้งครับ หนางามครับตัวนี้ครับเบิ้งครับ เอาตัวกันสอนอึกหนาวเผางี้กันครับตัวนี้ครับ เอาจุงว่าพี่หอยก่อนเฮา ครับ เมียที่สองเป็นหลินของก็ขาวนะครับตัวนี้หอยก้อยครับ โอ้เงาตัวนี้เนาะหอยก้อยเนาะ มันมียังแน่หอยก้อยเป็นที่เด็ดนี่ครับ
ตัวนี้ยาวค่ะยาวปานรถไฟเลยค่ะตัวนี้
หญ้าปลารถไฟนะครับได้รู้ว่าอะไรจักตัวของหอยก้อย
ตัวหนึ่งค่ะ
ตัวที่สองผสมกับเจ้าไข่มุกขาวไว้เนาะ
แม่นค่ะ
บัดนี้เขาไปช่องคุ้ยแม่เผือกนี่เขามาใส่หอยก้อยไปนี่
มาบ้านน้องบอนตำบลน้องแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะเสร็จไปเมืองสวงสุวรรณค่ะหลักกิโล13หน้าบ้านค่ะ
นี่นะครับ เอาจุงกันทั้งหมดนะก่อนครับเพิ่นมึงถ่ายจังไงเฮา ถ่ายเป็นงามบ่ครับพี่น้องถ่ายผสมโอตัดบ่ครับพี่น้องสูง146เด้อพี่น้องครับ อยากจืนอยากแชทจังน้อยเนาะหอยก้อยเนาะ
ค่ะฝนตกทุกมื้อโลด
ฝนตกถึงมือนี่ครับโอ้ถ่ายผสมโอตัดเดือนหอยตัวนี้ครับ หางเงาเลยคอดีเนาะหอยก้อยตัวนี้เนาะ ครับ พอดีเปิดไปแล้วค่าหอยก้อยไปนี่
เปิดไว้69,000ค่ะ
69,000 บาท
แม่นค่ะ
แม่งบัดนี้ครับหอยก้อยได้ของดีมาเปิดแบงค์พี่น้องในราคาเกษตรกรจับต้องเลยนะครับพี่น้อง สนใจโทรเข้ามาเบอร์ได้หอยก้อยนี่
0963766140ค่ะ
อ่ะจุงวนเมืองหน่อยก็จุงเมืองกวางเฮา เมืองขายางกันพี่น้องหยิบเล็บมุ่นดีแล้วพี่น้องนี่ครับสายอุทัยครับ โอ้ยางกับงามแล้วพี่น้องคุณครับ โอ้ยาวๆครับตัวนี้พี่น้องเอ้ยกล้วยเผือกยาวครับ มันเป็นสายอุทัยเนาะให้กล้วยตัวนี้
แม่นค่ะ
โอ้นี่แหละครับเงาเงาเงาครับตัวนี้ ผมเงาตรงกับถึงพี่น้องเอาวันนี้เฮาให้กล้วยเฮา
ค่ะฝากช่อง YouTube กอล์ฟควายงามไว้นะคะกดไลค์กดแชร์ให้นะค่ะกล้วยแม่ลูกปิดไปทางปทุมราชค่ะกล้วยเผือกปิดไปทางพนมไพรค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
เอาไปชมกล้วยในขอกหน่อยกล้วยปิดไปใส่แน่ให้กล้วยผุดกล้วยนี่ครับ
ค่ะอยู่ในคอนี่ปิดหมดแล้วเด้อค่ะปิดไปเชียงรายปิดไป ปทุมราชค่ะปิดไปพนมไพรค่ะ
ครับรอจัดทรงนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
นี่นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เขามาชมนี่ครับซื้อฟาร์มซื้อวางในห้อยก้อยที่บอกว่านั่น
สอตะลุงทองฟาร์มค่ะ
โอ้ ขอกล่าวความว่าสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ